สวัสดีครับ อันนี้อำเภอโนนสูงนะครับเนี่ย อยู่แถวด่านชั่งน้ำหนักนะครับ ก็มีร่องรอยฝนตกนะครับ มีร่องรอยฝนตก ผมมาไม่ทันฝนนะครับ ฝนมันหยุดซะก่อนครับ มีร่องรอยการตกนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าแรงขนาดไหนนะครับ ก็มีร่องรอยฝนตกนะครับอำเภอโนนสูง อยู่บนถนนมิตรภาพนะครับ ขวามือเป็น ตำบลตะโนด ซ้ายมือเป็นตำบลดอนหวาย นะครับ เนี่ยร่องรอยการตกนะครับ วันนี้วันที่ 16 มีนา 68 เวลา 16:45 นาที ครับ เห็นร่องรอยไหม ก็มืดครับ ปกติจะไม่มืดครับ ช่วงนี้ ฟ้ามันครึ้ม ร่องรอยการตกนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ตั้งใจครับ พอหายร้อนนะครับ พอหายร้อน พอหายร้อน ตอนนี้เนี่ยดีครับ สวัสดีไม่ตั้งใจครับ ครับ สวัสดีครับ